บอกกับฉันได้ไหมว่ามันเป็นความจริงหรือว่าฉันคิดมา
บอกกับฉันได้ไหม
อ่า
ว่ามันเป็น เมืองจริงความจริงอะไรวะ หรือว่าฉันคิดมา
อีกทีนะ ใจฉันเริ่มจะหวั่นไหว
ไหว
กับคำถามที่ยังไม่ได้คำตอบ
อันนี้จำได้ใจฉันเหมือนแผ่นดินไหวไม่มีคำถามก็คงไม่มีคำตอบ
โอ้ยพอเลยพอเลยพอเลย เฮ้ยนี่ร้องเพลงหรือว่าอ่านข่าวภัยพิบัติกันแน่เนี่ย ว้าวแล้วที่ผ่านมานี่จำเนื้อร้องได้ไง
จดใส่มือเอา
จดใส่มือเนี่ยนะ
อืม
เธอนี่อาการหนักนะเนี่ย
ก็ทำไมอ่ะ ก็ฉันร้องเพลงรักแล้วมันไม่อินอ่ะ
เธอก็คิดว่าเธอร้องเพลงให้คนรักฟังอยู่สิ จะได้ร้องได้ไง
ก็ฉันยังไม่ ฉันยังไม่มีแฟนอ่ะ เราจะให้ร้องเพลงให้คนรักฟังได้ไงเรา
เธอคิดว่าฉันเป็นดิ
นายเนี่ยนะ โอ๊ยให้เป็นแฟนนายเนี่ยนะ คิดอะไรกับฉันวะเนี่ย
โหย ยีเตี้ยหูกลางขาใหญ่ ที่ฉันทำไปเนี่ยเพื่อวงต่างหากเรา
ตกลงว่าไม่ได้คิด
คิด
นั่นไง
ก็คิดว่าเมื่อไหร่จะซ้อมได้สักทีหนึ่งลีลาอยู่ได้แข่งชาตินี้นะไม่ใช่ชาติหน้า
เออน่าซ้อมก็ได้
ร้องดิ
เออ บอกกับฉันได้ไหม ว่ามันเป็นความจริงหรือว่าฉันคิดมา
เฮ้ยเป็นแฟนนะมองหน้าด้วย
บอกกับฉันได้ไหมในหน้ามีทำไมในดูคิดมาก
พอเลยพอเลย นี่ อะไรก็หน้าหมีหน้าหมีเป็นอะไรกับหน้าฉันมากวะเนี่ย
ก็มองหน้านายแล้วฉันไม่มีสมาธิ
แล้วทำไมต้องไม่มีสมาธิด้วยมองหน้าก็ไม่ได้มองไอ้นี่เลยไหมล่ะ
มองอะไร
หูเนี่ยหู
หูก็ไม่มองเว้ยหันหลังด้วย หันหลังแล้วอยู่เฉยๆเลย ห้ามหันหน้านะ
ตั้งใจนะ ฉันให้โอกาสเธอเป็นครั้งสุดท้ายแล้ว
เออน่ะ บอกกับฉันได้ไหมว่ามันเป็นความจริงหรือว่าฉันคิดมาก ใจฉันเริ่มจะหวั่นไหวกับคำถามที่ยังไม่ได้คำตอบ บอกความในใจกับฉัน อยากจะรู้ว่าใจเธอคิดฉันไร หรือว่าเธอคิดจะแกล้งฉันอยากจะเห็นน้ำตาของฉันใช่ไหม
อยากจะบอกให้เธอรู้ ว่าใจฉันนั้นมันกังวลแค่ไหน ก่อนจะพูดอะไรออกมาอยากจะขอให้เธอสัญญา ว่าจะไม่ทำให้ฉันต้องเสียใจ
ได้แล้วอ่ะให้ดูดิได้แล้วฉันร้องได้แล้วอ่ะ
ให้ฉันเป็น your girl เธอเป็น my boy ไรมนต์ละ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  love me too.